เส้นด้ายจ่อฟ้องพวกปากแจ๋วหลังออกมาเล่าประสบการณ์ผีพนันเข้าสิง เส้นด้ายสอดอสไตล์จ่อฟ้องพวกปากแจ๋วใจแคบ หลังจากที่ออกมาเล่าประสบการณ์เข้าสู่วงการพนันสูญเสียกว่า ยี่สิบห้า ล้าน หลังจากที่อินฟลูเอนเซอร์และยูทูบเบอร์ชื่อดัง อย่างเส้นด้ายพิมรดาหรือสอดอ เจ้าของช่อง ยูทูป สอดอสไตล์ และอีกหลายๆ แพลตฟอร์มที่มีผู้ติดตามหลายล้านคน ได้ออกมาไลฟ์เล่าถึงประสบการณ์การเสียพนันเป็นจำนวน ยี่สิบห้า ล้าน ภายในระยะเวลาเพียงแค่ สาม เดือนครึ่งเท่านั้น พร้อมเตือนแฟนๆ อย่าก้าวขาเข้ามาในวงการนี้อย่างเด็ดขาด ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นกระแสไปชั่วข้ามคืน เส้นด้ายประสบการณ์ถูกผีพนันเข้าสิง โดยเส้นด้ายได้ออกมาไลฟ์สดเล่าว่า อย่าเข้าวงการเลย จริงๆ เรื่องเพิ่งเกิดขึ้นล่าสุดเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา เอาง่ายๆ มกราจนถึงตอนนี้เสีย ยี่สิบห้า ล้าน แค่ สาม เดือนครึ่ง ทุกคนมันโหดร้ายจริงๆ ตอนเล่นมันไม่คิดหรอก สามแสนโยนลงไปหายวับ สามครั้งก็ล้านหนึ่งแล้ว บอกกดบิลละ ห้าแสน หกบิลก็ สาม ล้าน ต่อคู่ ต่ำแล้วต่ำอีก ต่ำไม่พอไปต่ำครึ่งแรกอีก เวลายิงปั๊บโดน ตอนนั้นเงินไม่มีค่าเลย แล้วยิ่งเสียก็ยิ่งหาอะไรเล่น ไปกดบาร์ไวได้ก็ได้ ได้แล้วก็ต่อ ผ่านมาหมดแล้ว ลูกค้าชั้นดีเว็บพนัน พี่ไว้แฟนห้ามจนไม่รู้จะห้ามยังไงแล้ว ห้ามจนท้อ ห้ามจนเหลือทางสุดท้ายที่ไม่ไหวแล้ว อยู่ด้วยไม่ได้แล้วเพราะเป็นผีพนัน ตอนนี้เจ้าตัวคิดได้กลับใจกลับมาทำมาหากินแบบสุจริตเหมือนเดิมแล้ว หลังจากที่เรื่องนี้เผยแพร่ออกไป ก็มีแฟนคลับได้เข้ามาให้กำลังใจ และยินดีที่เธอออกจากวงการพนันได้ แต่อีกฝั่งก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ซ้ำเติมเธอมากมายเช่นกัน ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวทนไม่ไหวออกมาโพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก ว่า รู้แล้วว่าจะได้เงินคืนยังไง ฟ้องพวกปากแจ๋วใจแคบนี่แหละจบ หลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ อาทิ น้องด้ายเผยแพร่ด้วยเจตนาดี อย่าไปเครียดตามคำคนที่คิดไม่ดีพูดไม่ดีครับ เวรย่อมไม่ระงับด้วยเวร สิ่งที่เขาทำกับเราเวรกรรมจะตามสนองเขาเอง ส่วนเราให้อภัยมองเป็นอากาศ ถือว่าทำทาน เราได้บุญนะโยมพี่ คนล้มอย่าข้ามเอาแต่สนุกปาก ออกมาบอกออกมาเตือนแต่กลับมาด่าซ้ำ ฟ้องเลยค่ะคนพวกนี้ ตั้งสติได้แล้วกลับมาทำงานใหม่หาได้มากกว่าที่เสียไปแน่นอนครับ น้องด้ายเริ่มต้นใหม่ทำงานแป๊บเดียวก็ได้คืนคนเก่ง